กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมพลเรือโทสนธยาน้อยฉายา สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะผู้แทนของคณะกรรมาธิการการเทคโนโลยีสารสนเทศ การสื่อสาร และการโทรคมนาคม วุฒิสภา ซึ่งได้รับมอบหมายให้ดำเนินการติดตามเสนอแนะและเร่งรัด การดำเนินการปฏิรูปประเทศด้านสื่อสารมวลชน การเทคโนโลยีสารสนเทศ กับผมขออนุญาต อภิปรายในส่วนของการดำเนินการ ตามห่วงระยะเวลาที่ผ่านมาพร้อมทั้งข้อสังเกตและข้อเสนอแนะที่จะเป็นประโยชน์ ต่อการดำเนินงานของหน่วยที่รับผิดชอบในอนาคตต่อไปดังต่อไปนี้ครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ในส่วนของการปฏิรูปประเทศ ด้านสื่อสารมวลชนและเทคโนโลยีสารสนเทศนั้น มีความเกี่ยวโยงเชื่อมโยงสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติจำนวน 4 ด้านด้วยกันคือด้านที่ 1 ยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงเป็นการ ป้องกันและแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคง ยุทธศาสตร์ที่ 3 ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์คือการปรับเปลี่ยนค่านิยมและวัฒนธรรม ยุทธศาสตร์ที่ 4 การสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม คือการเสริมสร้างพลังทางสังคม และยุทธศาสตร์ที่ 6 ที่เกี่ยวข้องกับคณะกรรมาธิการก็คือ ด้านการปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารจัดการภาครัฐ คือการที่ภาครัฐ ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง ตอบสนองความต้องการและให้บริการอย่างสะดวกรวดเร็วโปร่งใส และภาครัฐมีความทันสมัย ในส่วนของเป้าหมายในการปฏิรูปนั้น มีเป้าหมายหรือผลอันพึงประสงค์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้น เมื่อการดำเนินการแล้วเสร็จมีดังนี้นะครับ คือเรื่องแรกคือเรื่องของการมุ่งเน้นสร้างสมดุล สร้างดุลยภาพระหว่างเสรีภาพของการทำหน้าที่ของสื่อบนความรับผิดชอบ กับการกำกับที่มีความชอบธรรม และการใช้พื้นที่ดิจิทัลเพื่อการสื่อสารอย่างมีจรรยาบรรณ รักษาเสรีภาพของการแสดงออก การรับรู้ของประชาชนด้วยความเชื่อว่าเสรีภาพของการสื่อสารคือเสรีภาพของประชาชนตามแนวทางของประชาธิปไตย และ 2 สื่อเป็นโรงเรียนของสังคม ในการให้ความรู้แก่ประชาชน ปลูกฝังวัฒนธรรมของชาติและปลูกฝังทัศนคติที่ดี จากเป้าหมายที่ผมได้นำเรียนกราบเรียนท่านประธานและที่ประชุม ได้มีการกำหนดเป็นประเด็นของการปฏิรูปจำนวน 6 ประเด็น ได้แก่ประเด็นที่ 1 คือการปฏิรูปการรู้เท่าทันสื่อของประชาชน ประเด็นที่ 2 เป็นแนวทางของการส่งเสริมจริยธรรมและมาตรฐานวิชาชีพสื่อ ประเด็นที่ 3 การปฏิรูปในโครงสร้างอุตสาหกรรมสื่อสารมวลชนและเทคโนโลยีสารสนเทศ ประเด็นที่ 4 การปฏิรูปแนวทางการกำกับดูแลสื่อออนไลน์ ประเด็นที่ 5 การปฏิรูปการจัดการความปลอดภัยไซเบอร์ กิจการอวกาศและระบบเครื่องมือด้าน การสื่อสารมวลชนและโทรคมนาคม เพื่อสนับสนุนภารกิจการป้องกันบรรเทาสาธารณภัย และประเด็นที่ 6 เป็นการปฏิรูประบบบริหารจัดการข้อมูลข่าวสารภาครัฐ จากการติดตามรายงานตั้งแต่ต้นนะครับตั้งแต่ปี 62 ของสภาพัฒน์ คณะกรรมาธิการเทคโนโลยีสารสนเทศ ได้รับทราบรายงานของประเด็นการความคืบหน้าในประเด็นการปฏิรูปทั้ง 6 ประเด็นอยู่เป็น ความต่อเนื่องนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้ว สภาพัฒน์รายงานว่าหน่วยต่างๆนั้นได้ดำเนินการเป็นไปตามแผนที่กำหนดไว้ สำหรับตัวชี้วัดนะครับ ที่สำคัญที่คณะกรรมาธิการ ได้ศึกษาก็คือเรื่องของ หลักสูตรการศึกษา เรื่องของจำนวนรายการเนื้อหาที่มีประโยชน์ และ การมีพรบส่งเสริมจริยธรรม การมีสถานีโทรทัศน์ปรับปรุงรายการผังรายการต่างๆนะครับการมีศูนย์ประสานงาน เกี่ยวกับสื่อออนไลน์กับต่างประเทศการมีกฎหมายเพื่อรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ และกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล การมีคลื่นความถี่ที่ใช้ในด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นประโยชน์สาธารณะและการมีกฎหมาย ว่าด้วยการดาวเทียมสื่อสารการดำเนินการในอวกาศในอนาคตนั้น รวมทั้งข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐมีมาตรฐานแม่นยำและติดต่อสื่อสารได้ อย่างรวดเร็วสุดท้ายที่ ใน 6 ประเด็นเกี่ยวกับการสื่อสาร หลักสูตรพัฒนาการติดต่อสื่อสารและการประชาสัมพันธ์ของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ ก็เป็นการดำเนินการเป็นไปตามแผนนะครับ ในสิ่งที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนะครับก็จะมีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่ในระหว่างการ ดำเนินการนั้น เหตุการณ์ที่ มี การระบาดของ ไวรัสโคโรนา 2019 นะครับก็จะเป็นผลให้ ต้องมีการปรับ แผนการปฏิรูปจาก 6 ประเด็นเหลือ 3 กิจกรรม ได้แก่กิจกรรมในการพัฒนาระบบคลังข้อมูลข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ การกำกับดูแลสื่อออนไลน์และ 3 การ ยกระดับการรู้เท่าทันสื่อนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องของอยู่ในกรอบของ 6 ประเด็นหลักที่ได้กล่าวมาแล้ว จากการดำเนินการติดตามนะครับแล้วก็การปรับแผนปรับปรุงเรื่อง การปฏิรูปจนเหลือ3กิจกรรมนี้ก็ทำให้การดำเนินการต่างๆเป็นไปตาม ทิศทางที่กำหนดแล้วก็เป็นไปตามแผน แล้วก็สามารถกล่าวได้ว่า ผลลัพธ์ของการดำเนินการนั้นเป็นไปตามเป้าหมายนะครับ สิ่งที่จะชี้ให้เห็นถึงการเป็นรูปธรรมของ การปฏิรูปด้านสื่อสารมวลชนและเทคโนโลยีนั้นก็คือเรื่อง จะสังเกตว่า ด้วยความที่เรามีโครงสร้างพื้นฐานทางด้านโทรคมนาคมนะครับ การเรามีเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้ความสามารถนะครับทำให้เราสามารถที่จะ ดำเนินการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่ไม่คาดคิดในการระบาดของไวรัส โควิด 2019 โดยการใช้เทคโนโลยีมา สนับสนุนการบริการทางการแพทย์และการควบคุมการระบาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนอกจากนั้นที่จะเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของสังคมนะครับจากการที่ เราเคยทำงานกันในระบบ ไม่ได้อยู่ในระบบเทคโนโลยีมากนักมาสู่การทำงานในระบบของออนไลน์นะครับซึ่งจะมีประโยชน์ทั้งด้านการเรียนการสอนของคนรุ่นใหม่นะครับการปรับปรุงหลักสูตรให้สอดคล้อง แม้กระทั่งการทำงานของหน่วยงานภาครัฐหรือธุรกิจต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมที่เห็นว่าเกิดประโยชน์นะครับอย่างไรก็ดีการพัฒนาของเทคโนโลยีต่างๆนั้น ก็จะมีโทษ มีผลที่ทำให้เกิดปัญหาที่ สังคมไทยก็ทราบดีนะครับถึงภัยคุกคามจากสื่อออนไลน์การ ดำเนินการต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการฉ้อโกงก็ดีการพนันออนไลน์ก็ดีก็กระทบต่อสังคมพอสมควร สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งข้อดีและข้อด้อยนะครับ คณะกรรมาธิการก็จึงมีข้อสรุปว่าการดำเนินการนี้ ในอนาคตนั้นเพื่อให้เกิดการปฏิรูปได้บรรลุผลสำฤทธิ์อย่างแท้จริง และยั่งยืน หน่วยงานภาครัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้องควรจะเร่งรัดขับเคลื่อน การดำเนินการในเรื่องดังกล่าวนะครับดังต่อไปนี้นะครับข้อหนึ่ง คงจะต้องเร่งรัดการพิจารณาจัดตั้งโครงข่ายแห่งชาตินะครับ ความหมายก็คือว่า ควรจะนำเอาสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบันเช่นโครงข่ายวิทยุโทรทัศน์โทรคมนาคมโครงข่ายเคเบิลทั้งเคเบิลใต้น้ำเคเบิลต่างๆโครงข่ายดาวเทียมโครงข่ายภาคพื้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เรามีเกือบทั้งหมดนะครับถึงแม้จะไม่สมบูรณ์ 100% แล้วก็บุคลากรต่างๆก็มีอยู่เพียงพอถ้ามีการบริหารแบบบูรณาการนะครับ จะทำให้มีความเชื่อมโยงและมีความสมบูรณ์ก็สามารถที่จะทำให้ประหยัดทรัพยากรที่มีอยู่แล้วนะครับและมีประสิทธิภาพสูงสุด ประเด็นที่2ก็คือสิ่งนี้ก็คือเรื่องของการปรับกฎหมาย3ฉบับให้มีความทันสมัย ได้แก่กฎหมายพระราชบัญญัติประกอบกิจการ กระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์พ.ศ. 2551 อันนี้เป็นฉบับที่1นะครับฉบับที่2คือพระราชบัญญัติการประกอบกิจการโทรคมนาคม 2544 และกฎหมายฉบับที่3คือพระราชบัญญัติวิทยุโทรคมนาคมพ.ศ. 2498 นะครับกฎหมายทั้ง3ฉบับนี้ถ้าได้พัฒนาและ นำมาใช้ ให้เกิดประโยชน์ให้สอดคล้องกับเทคโนโลยีปัจจุบันก็จะทำให้สามารถที่จะทำให้กิจการของทางด้านโทรคมนาคมของประเทศมีการ พัฒนายิ่งขึ้นนะครับ ข้อเสนอข้อที่3คือการปรับปรุงศูนย์ประสานงานและแก้ไขปัญหาข่าวปลอม นะครับเพื่อให้มีกำลังพลที่เหมาะสมมีความรู้ มีความสามารถเพียงพอต่อการปฏิบัติงานเชิงรุกนะครับสามารถดำเนินการได้ทั้ง เรื่องของการป้องกันเรื่องของการปราบปราม ให้รวดเร็วทันต่อเหตุการณ์มีความเป็นอิสระ เป็นศูนย์ประสานงานที่มี ลักษณะที่ สามารถที่แก้ปัญหาได้เบ็ดเสร็จในตัวนะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ข้อเสนอข้อที่4คือการยกระดับการรู้เท่าทันสื่อควรส่งเสริมและขยายผลอย่างต่อเนื่อง โดยการกระจายการส่งเสริมไปในวงกว้างทุกกลุ่มทุกวัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กเยาวชนคนทำงานผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาสเพื่อให้มีภูมิคุ้มกันจากสื่อออนไลน์ ทั่วกันนะครับ และประเด็นสุดท้ายเป็นข้อเสนอเพื่อให้สำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและหน่วยงานผู้รับผิดชอบแผนหลักในการปฏิรูปประเทศ ร่วมกันดำเนินการจัดทำแผน จัดทำโครงการและออกแบบกำหนดตัวชี้วัดค่าความสำเร็จของเป้าหมายตลอดจนความเชื่อมโยงของแผนงานในระดับ2ระดับ3ให้มีความชัดเจนง่ายต่อการศึกษาทำความเข้าใจที่จะทำความ ให้เกิดการบริหารงานที่ถูกต้องตรงกันนะครับสิ่งทั้งหมดเหล่านี้ที่ผมนำเรียนกราบเรียนท่านประธานและที่ประชุมนะครับก็เป็นเบื้องต้นของการปฏิรูปนะครับในฉบับแรกในส่วนของเทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งการปฏิรูปนั้นเป็นสิ่งที่มีความยุ่งยากและซับซ้อนแต่ก็ไม่ยากเกินกว่าทำความเข้าใจแล้วก็ทำให้เกิดความเคยชินเป็นประโยชน์นะครับขอกราบขอบพระคุณท่านประธานครับ